รัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งการใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสั่งการให้ออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับรัฐมนตรีไม่มีอำนาจ ถ้าจะแถลงว่าจะมาเช็คบิลจะมาตรวจสอบหรืออะไรทั้งหลายก็ส่วนใหญ่รัฐมนตรีเข้ามาใหม่ๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับก็ อย่าให้ว่าเป็นการเช็คบิลเพราะถ้าเช็คบิลเวลาพวกผมกลับไปผมก็เช็คบิลได้ต่อซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ต้องดูว่าอะไรถูกอะไรผิด ที่ดินเขากระโดงสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ทั้งอธิบดีกรมที่ดินทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ ข้าราชการกรมที่ดินนะครับก็ยืนยันมากันหมดว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีช่องไหนที่รัฐมนตรีเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าทำแล้วมันไม่พบ ความผิดใดๆก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ กรุณาออกมานะครับมีจิตใจเป็นนักกีฬาออกมา แจ้งให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยว่า ไม่พบการกระทำที่ผิดใดๆ